ติดตามสถานการณ์พายุลูกเห็บที่พัดถล่มที่เชียงรายนะคะ ตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารต้องระดมอาสาสมัครเพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายค่ะ หลังจากนี้หลังจากที่มีฝนและพายุลูกเห็บพัดกระหน่ำในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในหลายอำเภอตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะ เบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายในหลายพื้นที่ โดยนายตีคำจันทร์กำนันตำบลดอยลานได้รายงานไปยังนายอำเภอว่าบ้านเรือนชาวบ้านโป่งเกลือใต้หมู่ที่ สิบแปด หมู่ที่ สี่ บ้านร่องดู่หมู่ที่ สิบหก บ้านจำหวายหมู่ที่ สอง บ้านดอนเจริญหมู่ที่ แปด บ้านดอยสมบูรณ์หมู่ที่ สิบสอง และบ้านใหม่สามัคคีหมู่ที่ ยี่สิบสอง ถูกพายุพัดจนฝาบ้านและหลังคาพังเสียหาย บางหลังถูกลูกเห็บเจาะหลังคาจนพรุน และตลอดคืนที่ผ่านมาว่าที่ร้อยตรีภูสิทธิ์ชัยทองนายอำเภอจังหวัดเชียงราย สั่งการให้นายประกรณ์สุริวัลปลัดอาวุโส นายสันพัฒน์ชิดสนุธัญโชติปลัดอำเภอ และหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ลงพื้นที่ประชุมร่วมกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เบื้องต้นมีความเสียหายจากพายุลูกเห็บประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน รวมมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนบาท นอกจากนี้ยังพบว่าบ้านเรือนชาวบ้านที่ตำบลแม่เจดีอำเภอแม่สวย และอำเภอพานบางส่วนก็ถูกพายุลูกเห็บพัด และกระทบหลังคาจนได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันทำให้ทางฝ่ายปกครอง อำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ต้องรีบออกให้ความช่วยเหลือและก็ซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนนะคะ ขณะที่นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย สั่งการให้อำเภอจัดเตรียมกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน และขอกำลังทหารจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด รวมทั้งชาวบ้านในแต่ละท้องที่ให้ร่วมกันนำอุปกรณ์เข้าซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายโดยพร้อมเพรียง พร้อมกับทยอยลงไปตรวจสอบความเสียหายและดูแลการซ่อมแซมบ้านเรือน พร้อมกับมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆด้วยค่ะ